สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเม็ดบีดรูปตามรูปที่เสื้อตัวเองใส่ค่ะ ก็คือรูปเอลซ่าค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเม็ดบีดหนูก็จะทำลบไปหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูทำสี ไปตั้งเยอะนะคะ แล้วก็มีที่คีบนะคะเม็ดบีด มีกระดาษ นะคะรูปเอลซ่า แล้วก็มีอันนี้สเปรย์ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็กระดาษที่เราจะใช้นะคะ เอามาแปะไว้แบบนี้นะคะทำให้มันตรงกันนะคะ น่ารัก ต่อไปก็สีไข่ตรง ว่าจะทำชุดก่อน ทำหน้าก่อนดีกว่า เอ้ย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 อย่าเอาแขนไปไหน ตรงไหน ตรงนี้ ตา
ใช่ ไม่ดำเลยอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอิม
มันคือมือ
อืม
เย้ ต่อไป ตอนนี้หนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฉีดน้ำ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็รอให้มันแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปรอให้มันแห้งนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ พอแห้งแล้วก็มาแคะกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเอลซ่าของหนูสวยไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ArTum Family